สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง แทรกเตอร์โดม Channel ครับ อี พี นี้เดี๋ยวผมจะขึ้นขับนะครับ เอาตากล้องมือใหม่ครับ เนี่ยครับพี่ทหารครับ พี่ทหารจะเป็นตากล้องให้เราครับ พี่ทหารครับ เดี๋ยวจะลองขึ้นขับนะครับ จริงๆ จริงๆ การแต่งตัวยังไม่ครบนะครับขาดแว่นตากับเสื้อคูโบต้าครับ อันนี้ไม่ครบครับ ว่าด้วย
จริงๆแล้วนะครับขั้นตอนนี้นะครับไม่ต้องกลับรถแบบผมก็ได้นะครับเพราะว่ารถมันคันใหญ่แล้วก็นามันแปลงเล็กนะครับ ถ้าเอาจริงๆก็คือไม่จำเป็นต้องไถเริ่มจากตรงกลางนะครับก็คือเราเริ่มจากข้างๆเลยนะครับแล้วก็เปิดนะครับอ่าเปิดสาดดินออกมานะครับแล้วก็ไถทิ้งลงไปข้างเดียวเลยนะครับมันถึงจะไม่ได้เสียเวลากลับรถนะครับถ้าทำแบบนี้มันจะกลับรถก็ต้องเสียเวลานะครับหรือว่าถ้าทำแบบนี้แล้วนะครับก็ไถไปแล้วทีนี้ก็ถอยดึงไปด้านเดียวเลย สำหรับสูตรของผมนะครับ อ่ะแบบนี้นะครับเมื่อเราไถเริ่มจากตรงกลางแล้วนะครับเราจะแก้งานก็ขี้เกียจแก้นะครับก็คือวิ่งไปสุดคันนานะครับแล้วก็ถอยดึงมาแบบนี้นะครับทำไปทีละข้างนะครับผม ถ้าถ้าเกิดว่าเราไถเริ่มจากตรงกลางนะครับแต่ไม่จำเป็นอย่าทำนะครับสูตรนี้เพราะว่ามันจะเสียเวลานะครับผม อ่ะนี่ครับลืมพูดความรู้สึกตอนขับให้ฟังนะครับตอนขับผมก็รู้สึกว่ารถก็แรงดีนะครับแรงมันก็คือผมก็ไม่เคยขับไม่ค่อยได้จับนะครับก็คือส่วนมากก็จับห้าสิบนะครับทีนี้มาจับรถที่มันอัพแรงม้าขึ้นอีกยี่สิบแรงม้าก็บอกตรงๆเลยว่าแรงขึ้นมากนะครับแล้วก็รู้สึกว่าคลัตช์คลัตช์รถรุ่นนี้นะครับเบามากๆนะครับผมนะรถสำหรับรถคันนี้นะแต่รถคันอื่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็คล่องตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะอ่าไม่คล่องตัวเหมือนรถเล็กนะครับเหมือนรถห้าสิบเพราะว่าตอนนี้มันก็รถใหญ่นะครับผมเป็น เอ็ม เจ็ดสิบ มันก็ด้วยน้ำหนักของมันที่หนักนะครับก็อาจจะทำให้มัน อ่า การการคล่องตัวก็อาจจะต่ำลงนะครับผม ก็เกียร์ก็ลื่นดีนะครับ
อ่านนานนี่หรอ นี่หรอ
ขั้นตอนนี้นะครับเป็นการเก็บหัวงานนะครับ เก็บยากมากๆนะครับ เพราะว่า นามันก็แปลงเล็กๆนะครับ ทีนี้มาตัดลาย ความกว้างนะครับ มันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถมันก็คันใหญ่พอสมควรนะครับ ขี่ไปไม่ถึงหนึ่งเมตรนะครับ มันก็ชนคันนาแล้วนะครับ ก็ดูเองครับบอกตรงๆว่ายากมากๆนะครับ ก็นี่ครับ ตอนนี้ก็เก็บงานเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ อ่าไว้เจอกันกับผมคลิปหน้านะครับกับแทรกเตอร์โดมนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ